بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับเป็นบทที่มีหัวข้อว่าบาบุลมันละกียัลลอฮะบิลอีมานวะฮุวะฆอยรชากินฟีฮิดะคลัลญันนะวะฮุริมะอะลันนารนะครับนั่นก็คือ ผู้ใดก็ตามที่เขากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ในสภาพที่เขามีอีมานโดยที่เขาไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใดอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเข้าสวรรค์และพระองค์จะทรงปกป้องให้เขารอดพ้นจากไฟนรกนะครับมีหะดีษด้วยกันสามบทนะครับหะดีษบทแรกมีรายงานจากท่านอุบาดะห์บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันชะฮิดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่เขาให้ปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์และก็ปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบ่าวและเป็นรอซูลของอัลลอฮ์วะอันนะอีซาอับดุลลอฮิวะรอซูลุฮูและก็ปฏิญาณตนว่าท่านนบีอีซานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์วะกะลิมะตุฮูอัลกอฮาอิลามารยามวะรูฮุมินฮุแล้วก็ปฏิญาณว่าถ้อยคำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างท่านนบีอีซานั้นพระองค์ทรงเป่าเข้าไปในร่างกายของพระนางมารยัมแปลว่าอะไรแปลว่าท่านนบีอีซาไม่ได้เกิดมาจากบิดาท่านนบีอีซาไม่มีพ่อ ใช่ไหมครับมีแต่มารดาฉะนั้นเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะสร้างท่านนบีอีซาเนี่ยสร้างแบบไหนอัลลอฮ์ตะอาลาจะกล่าวว่ากุน ฟายากูนพระองค์จะกล่าวว่าจงเป็นนะครับและคำว่าจงเป็นเนี่ยคือถ้อยคำนะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงกล่าววะรูฮุมมินฮุและท่านนบีอีซาก็ถูกสร้างมาจากวิญญาณในร่างกายท่านนบีอีซาก็มีวิญญาณแต่เป็นวิญญาณที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาเหมือนกับวิญญาณสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหลายนั่นแหละนะครับแล้ววันญันนะตุฮักกุนและใครก็ตามที่เชื่อมั่นว่าสวรรค์นั้นมีอยู่จริงวันนารุฮักกุนและเชื่อมั่นว่านรกก็มีอยู่จริงท่านรอซูลบอกอัดคอละฮุลลอฮุลญันนะตะอะลามา กานะมินันอามันอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเข้าสวรรค์นะครับ ตามการงานที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้นะครับนี่คือหะดีษบทแรก หะดีษบทที่สอง นะครับรายงานหะดีษจากท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าในวันหนึ่งท่านฉันได้นั่งซ้อนท้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอยู่หลังพาหนะท่านรอซูลขี่ท่านมุอาซนั่งซ้อนท้ายในขณะที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยท่านรอซูลถามท่านมุอาซบอกว่าฮันตัดรีมาฮักกุลลอฮิอะลาอิบาดอะลัลอิบาดบางรายงานบอกว่าอะลาอิบาดิฮิมุอาซเจ้ารู้ไหมว่าอะไรคือสิทธิของอัลลอฮ์ที่มนุษย์ ที่บ่าวของพระองค์จะต้องปฏิบัติที่จะต้องรักษานะครับท่านมุอาซบอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่รู้ดีว่าอัลลอฮ์มีสิทธิอะไรบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพระองค์ ท่านรอซูลจึงพูดบอกว่าฮักกุลลอฮิอะลาอิบาดิฮิสิทธิของอัลลอฮ์ที่บ่าวจะต้องปฏิบัติและจะต้องรักษานั้นก็คืออันยะบุดูฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอา มนุษย์นั้นจะต้องเคารพอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวและจะต้องไม่ทำชิริกไม่ตั้งภาคีไม่ให้มีสิ่งใดมีหุ้นส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย และท่านรอซูลก็ถามท่านมุอาซต่อบอกว่าฮันตัดรีมาฮักกุลอิบาดิอะลัลลอฮ์อิซาฟะอะลูฮูมุอาซแล้วเจ้ารู้ไหมหากว่ามนุษย์ทำในสิ่งนั้นได้รักษาสิ่งนั้นได้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะปฏิบัติจะตอบแทนมนุษย์แบบไหนอะไรคือสิทธิ์ของมนุษย์ที่จะได้เมื่อเขารักษาสิทธิ์ของอัลลอฮ์แล้ว ท่านมุอาซก็บอกอัลลอฮ์วะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่รู้ดียิ่งครับ ท่านรอซูลจึงบอกบอกว่าฮักกุลอิบาดิอะลัลลอฮ์อัลลายุอัซซิบะฮุมนั่นก็คือสิทธิที่มนุษย์จะได้รับหลังจากที่มนุษย์ได้รักษาหน้าที่รักษาสิทธิของอัลลอฮ์แล้วพระองค์จะไม่ลงโทษมนุษย์คนนั้นนะครับนั่นก็คือเมื่อเราเคารพอัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวและเราจะต้องออกห่างจากชีริกทั้งหมดนะครับ ส่วนหะดีษบทที่สามท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเป็นหะดีษของท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ามามินอะฮัดินยัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์นะครับท่านรอซูลบอกไม่มีบ่าวคนไหนไม่มีมนุษย์คนไหนที่เขาปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุวะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์แปลว่าปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์แต่ไม่ใช่เป็นการปฏิญาณแต่เพียง แต่ปาก แต่เป็นแบบไหนท่านรอซูลบอกว่าซิดกอนมินกอลบิฮีเป็นการปฏิญาณด้วยความสัตย์จริงที่มาจากหัวใจของเขาอิลลาฮัรรมะฮุลลอฮุอะลันนาร์เว้นแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องคนคนนั้นให้รอดพ้นจากไฟนรกพอท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ยินเช่นนั้นก็ถามท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์อะฟะลาอุคบิรุบิฮินนาสฟะยัสตับชิรู ท่านรอซูลให้ฉันบอกคนอื่นได้ไหมพวกเขาจะได้ดีใจแบบไหนล่ะเพียงแค่ว่าเคารพปฏิญาณตนรักษาคำมั่นในการปฏิญาณตนทั้งสองแล้วเป็นการปฏิญาณตนที่มาจากหัวใจเนี่ยเชื่อมั่นอย่างแท้จริงมาจากหัวใจของเขาเนี่ย ให้ฉันบอกผู้คนได้ไหมว่าทำแบบนี้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขารอดพ้นจากไฟนรกท่านรอซูลบอกว่าอีซันยัตตะกิลูหากว่าเจ้าไปพูดกับเขาแบบนี้พวกเขาก็จะไม่ทำคุณงามความดีอื่นๆแล้ว เห็นน้องเข้าใจไหมหากเขาบอกแค่เพียงว่าเขาปฏิญาณตนแล้วเขาจะรอดพ้นจากไฟนรกเขาก็คงไม่ทำความดีอื่นๆแล้วก็คงจะขี้เกียจกันมั้งนะครับฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับในหะดีษทั้งสามบทนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการ เตาฮีดหรือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นมีหนึ่งเดียวทั้งการมีอยู่ทั้งคุณลักษณะต่างๆทั้งพระนามของอัลลอฮ์ในการเคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็ทำต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นฉะนั้นนี่คือความประเสริฐของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺตะอาลาและความประเสริฐของการอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสองสิ่งนี้คือสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ ประการที่สองการที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเหมือนกับการที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างท่านนบีอาดัมเหมือนตรงไหนพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาสร้างท่านนบีอาดัมมาจากอะไรสร้างมาจากดินใช่ไหมไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาด้วยกับการที่พระองค์กล่าวว่ากุนฟายากูนด้วยกับถ้อยคำที่พระองค์สั่งว่าจงเป็นท่านนบีอีสาก็เป็นขึ้นมาใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาจากดินท่านนบีอีสาก็เหมือนกันถูกสร้างมาจากดินใช่ไหมครับโดยคำสั่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ญิบรีลมาเป่าวิญญาณเข้าไปในท้องพระนางมารยัมแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวว่าจงเป็นใช่ไหมครับแล้วท่านนบีอีสาก็มีชีวิตขึ้นโดยที่ไม่มีพ่อนะครับฉะนั้นการสร้างนบีสองท่านเหมือนกันนะครับ ประการที่สามจำเป็นว่าเราทุกคนจะต้องอีมานต่อสวรรค์และนรกอีมานแบบไหนอีมานว่าสวรรค์และนรกเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาและสองสิ่งนี้มีอยู่แล้วทุกวันนี้และสองสิ่งนี้ไม่มีวันที่จะสูญสลายตลอดกาลนะครับประการที่สี่ในหะดีษบทนี้ได้ชี้ให้เราเห็นถึงอันตรายของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ชิริกต่ออัลลอฮ์เป็นบาปใหญ่เป็นบาปใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงห้ามพวกเราให้พวกเราออกห่างและระวังการกระทำดังกล่าวประการที่ห้าการที่เราได้เข้าสวรรค์ในวันกิยามะห์พี่น้องฟังให้ดีๆนะครับการที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะห์ด้วยกับสวรรค์นั้นไม่ใช่เป็นการตอบแทน เหมือนลักษณะของการแลกเปลี่ยนแปลว่าอะไร เหมือนการค้าขายให้ตังสิบบาทได้ของเท่ากับราคาสิบบาท ให้ตังร้อยหนึ่งได้ของเท่ากับราคาหนึ่งร้อยทำเท่านี้ได้เท่านี้ ทำความดีเท่านี้จะได้เท่านั้น ไม่ใช่ในลักษณะเช่นนั้น แต่การที่อัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนเราด้วยกับสวรรค์เป็นการตอบแทนด้วยกับความเมตตาของพระองค์แม้กระทั่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ตามใช่ไหมครับอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาให้เราปฏิบัติคุณงามความดีอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาให้เราทำความดีและอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเมตตาโดยการตอบแทนพวกเราด้วยกับความดีงามทั้งหลายและเมตตาให้พวกเราได้เข้าสวรรค์ฉะนั้นพวกเราได้เข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ความดีงามแล้วและพระองค์ก็เมตตาให้เราเข้าสวรรค์แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำความดีไม่ใช่เราจะต้องทำความดีและการทำความดีงามเนี่ยก็เป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาเราและอัลลอฮ์ตะอาลาก็ยังเมตตาให้เราได้เข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาของพระองค์ฉะนั้นนี่คือความหมายของนี้ที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เราเข้าสวรรค์ตามการงานที่เราปฏิบัติแต่ไม่ได้หมายความว่าเหมือนลักษณะของการแลกเปลี่ยนทำเท่านี้ได้เท่านี้แหละแต่อัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาเรามากกว่านั้นเพราะถ้าหากว่าเรามานับถึงความดีงามไม่มีทางที่เราจะได้รับความดีงามตอบแทนเหมือนที่อัลลอฮ์ตะอาลาเตรียมไว้ให้แต่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีพระนามว่าอัชชะกูรแปลว่าบ่าวทำน้อยแต่พระองค์ตอบแทนอย่างมากมายและเหลือล้นฉะนั้นนี่คือความดีงามและนี่คือความโปรดปรานและนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องรักษาและปฏิบัติเพื่อที่เรานั้นจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่และได้รับการตอบแทนด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่เราจะกลับไปหาพระองค์ในวันกิยามะห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเป็นคนที่รักษาการอีมานรักษาการปฏิบัติเพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับการตอบแทนได้รับกับความดีงามที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขซึ่งเป็นความสุขที่เราหาที่ไหนไม่ได้ในวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม